บอยเขมรออกมาดิ้นท่านผู้ชมไม่พอใจที่อินฟูไทยนะครับ คนไทยเข้ามาทวงหนี้ กับบอยเขมรท่านผู้ชม ซึ่งเสด็จพ่อของบอยเขมรเนี่ยยืมเงินไทยเนี่ยท่านผู้ชม ยืมเงินจากรัฐบาลไทยเนี่ย ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ พันล้านบาทนะครับ พันกว่าล้านนะบอยนะ นะ ที่ บอยเป็นหนี้นะครับนะ โอ้โหท่านผู้ชม ได้เห็นแล้วก็ สุดนะครับ ซึ่งเป็นอันดับเก้านะครับนะ สิบประเทศเนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับเก้าที่เขมรเป็นหนี้เดี๋ยวบอยอดจะให้ทุกคนนะครับ ได้ดูคลิปจ่าบอยกันก่อนว่าจ่าบอย จะเป็นมีความรู้สึกยังไงท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวกูถามหน่อยนะ มึงบอกว่าประเทศกูเนี่ย เป็นหนี้ประเทศมึง ห้าสิบสามล้านดอลลาร์ กูอยากจะถามมึงหน่อยนะว่า ไอ้ตอนที่เขากู้เนี่ย เขาไปกู้กับพวกมึงไหม เห็นพวกมึงนี่ออกมาออกมาทวงกันจังเนี่ยฮะ เห็นออกมาทวงหนี้กันจังเนี่ย บอกว่าหาเงินใช้หนี้นู่นนี่นั่นนะ เวลาเขาไปกู้เนี่ยเขาไปกู้กับพวกมึงไหม ไอ้สัตว์ มาตอบกูหน่อยพวกมึงฮะ เขากู้กับรัฐบาลของมึงไม่ใช่เหรอ ถ้ากู้กับรัฐบาลของมึงมึงไปดูสัญญาว่า เงินกู้นั้นน่ะเขาใช้คืนยังไง ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เงื่อนไขในการใช้คืนนี่ใช้ยังไง มึงอยากได้มึงให้รัฐบาลของมึงมาทวงเอาไอ้สัตว์ โอ้โหมึงทำเหมือนแบบเด็กเล่นขายของอะ เงินกู้ระหว่างแบบประเทศหนึ่งอีกประเทศไอ ระหว่างประเทศ มึงก็มานั่งแบบโอ้โหออกมาทวงหนี้กันโอ้โหไอสัตว์นะมึงไม่รู้กฎหมายหรือยังไงมึงโง่ขนาด
โอ้โหท่านผู้ชมนะบอยเขมรออกมาดิ้นนะครับ เพียงการเขาเรียกว่าเปรียบเปยนะครับนะซึ่งการทวงจริงแน่นอนว่าขึ้นกับรัฐบาลนะครับ เขาก็มีเอกสารอะไรครบถ้วนแหละครับ เงิน ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะบอยนะพันกว่าล้านบาทนะครับ แล้วกี่ กี่ร้อยละแล้วแล้วมันกี่แสนล้านเรียวล่ะครับนะ ซึ่งมันไม่ใช่เงินน้อยๆแน่นอนว่ามันจะมีในคอมเมนต์นะครับที่เขามาทวงหนี้นะครับ แล้วก็จะมีอินฟูคนไทยหลายๆคน ซึ่ง ไม่ใช่เชิงทวงหนี้หรอกแค่อยากให้รู้ว่าบอยเนี่ยคืออยากให้บอยรู้ว่านี่ครับประเทศไทยเนี่ยคือให้โอกาสเขมร เขาแค่อยากให้รู้ว่าใครเป็นคนที่มีบุญคุณและใครให้โอกาสเขมรบ้างนะครับ ซึ่งประเทศไทย เป็นหนึ่งในสิบประเทศแรกที่เป็นเจ้าหนี้ไทยเป็นอันดับเก้านะครับพี่ เขมรเป็นหนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้น อยากให้มองในตรงนี้นะบอยนะเขาไม่ได้บอกว่าเออเขาจะมาทวงหนี้จากบอยหรอกนะครับเขาก็ทวงหนี้จากเสด็จพ่อนะครับนั่นก็คือสมเด็จเดโจฮุนเซนนะครับที่เป็นคนกู้คนยืมนะแล้วใครเป็นคนแทนก็บอยนั่นแหละครับนะบอยบอยแทนยังไงบอยใช้หนี้คนไทยยังไงก็นี่แหละครับบอยอาจจะเปิดร้านคาแคร์มีลูกน้องบอยก็จ่ายตามนั้นบอยมีรถกี่คันบอยก็จ่ายภาษีในณตรงนั้นมีที่ดินกี่ไร่นะตรงนั้นแหละบอยเงินจากไหนครับฮุนเซนยืมนะอาจจะมาใช้ส่วนตัวแต่บอยก็ต้องจ่ายเองนี่คือความง่าวความไม่ฉลาดของบอยนะอันนี้ไม่ได้ด่านะครับแต่อยากให้พูดความจริงซึ่งบอยจะกังวลกระวายอะไรบอยนะ ถ้าบอยบอยเองก็ไม่มีไม่ได้ไม่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือ คนไม่มีความรู้อ่ะนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งแน่นอนว่าบอยมองว่าโอ้ยไม่มีความรู้กันหรือไงนะกฎหมายมันแบบนี้แบบนี้ต้องคืนแบบนี้นะยืมแบบนี้แน่นอนว่าเงินขนาดนั้นนะบอยนะก็ต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับถ้าไม่มีอยู่จริงหรือว่าเขมรไม่เป็นหนี้ไทยจริงนะครับ เขาก็คงออกมาประณามประเทศไทยแล้วล่ะแต่ว่านี่เขมรนะครับเป็นหนี้ประเทศไทยจริง ห้าสิบสามจุดหนึ่งห้า ล้านนะครับ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเงินบาทไทยนะบอยนะ หนึ่งพันจุด เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน นะครับ ยี่ไม่ใช่ดิยี่สิบสี่พันล้านนะบอยนะบอยยอดพูดผิดก็ขอโทษทุกคนนะครับซึ่งบอยยอดอาจอาจจะไม่ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลขเยอะขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าคือเยอะมากๆเงินที่เขมรยืมไปนะเพราะฉะนั้น ได้เห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าการที่บอยออกมาดิ้นแบบนี้นะครับเหมือนมันจี้ใจดำนะจี้ใจดำเหรอครับบอยนะซึ่งการทวงหนี้แน่นอนว่าบอยมันก็มีตามระบบนะครับ ซึ่งระดับประเทศเนี่ย เขาไม่มีการทวงหรอกครับบอยนะเขาก็จะ ดูตามสัญญานะครับสมมุติว่าสัญญายืมปีนี้ไปคืนปี เจ็ดสิบนะเขาก็ต้องตามนั้นแล้วถ้าไม่มีคืนจะยึดอะไรเป็นสินทรัพย์จะเอาอะไรมีดอกมีเพิ่มมีอะไรไหม เขาก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่นี่บอยเขาแค่ออกมาพูดออกมาเตือนสตินะให้บอยได้รู้ว่านี่ อย่ามาเหมือนบอยอวดรวยไงแต่ว่าเขาให้ดูว่าหนี้ที่เขมรนะติดประเทศไทยเนี่ยเท่านี้เท่านี้แต่บอยออกมาดิ้นนะท่านผู้ชมนะเหมือนเข้าข้างเสด็จพ่อนะครับเหมือนปกป้องเสด็จพ่อปกป้องไม่ได้หรอกครับบอยเพราะว่าเสด็จพ่อครับสร้างหนี้แล้วให้ลูกนะครับ
เลยเหรอฮะ
นะ เหมือนให้เสด็จลูกอย่างบอยอ่ะ มาใช้หนี้แทนนะแบบนั้นหรือเปล่าบอยเพราะฉะนั้นบอยเองนะออกมาดิ้นแบบนี้ นะมีความรู้หรือเปล่าบอย อยากถามว่าบอยมีความรู้ไหมออกมาดิ้นเพื่ออะไรนะบอยนะ เพราะว่าคนไทยเขาเพียงออกมาเตือนสติว่าบอยเนี่ย ประเทศบอยอ่ะมันเป็นหนี้นะบอยนะนะมันเป็นหนี้นะเป็นหนี้ประเทศไทยเท่านี้เท่านี้นะเขาเพียงออกมาเตือนแต่ดิ้นนะครับกลัวคนไทยจะทวงจริงหรือเปล่านะครับนี่คือแสดงให้เห็นถึงการศึกษานะครับแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนเขมรว่าโอ้โหนะครับยังอยู่ห่างไกลกับประเทศไทยซะเหลือเกินท่านผู้ชมนี่คือแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่คือแสดงให้เห็นความไม่โปร่งใสนะท่านผู้ชมนะคือนะพ่อกู้เงินประเทศนู้นประเทศนี้นะครับโดยให้ลูกชายนะครับแล้วก็เพื่อนๆของลูกชายแหละนะมาจ่ายเงินให้นะครับมาจ่ายเงินแทนนี่คือแสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสแล้วนะบอยนะบอยไม่ต้องงอนครับนะโอ้โหนะครับนี่แหละครับสิ่งที่เขาเรียกว่าบอยนะครับนะบอยเขมรไม่ยอมรับหน้าด้านจริงๆนะครับบอยเขมรนะอยากให้บอยเขมรรู้ไว้ครับคนไทยนะครับเขาไม่ทวงมั่วซั่วหรอกครับแค่เขาเตือนสติแค่นี้ก็ดิ้นนะครับเนาะทุรนทุรายนะครับไม่ไหวนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับกับบอยเดือดนะครับเมื่อโดนคนไทยทวงหนี้นะครับนะโอ้โหท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับสวัสดีครับ